สวัสดีท่านผู้ชมครับพบกับสวนใจสั่งมา Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้นะครับจะพาทุกท่านมาดูเห็ดนะครับพอดีว่าผมเดินมาที่สวนนะครับที่สวนใจสั่งมาแห่งนี้นะครับพอดีบังเอิญมาเจอเห็ดอย่างใหญ่ครับแต่ว่า ต้องแจ้งว่าผมไม่รู้ไม่ค่อยรู้จักเห็ดนะครับเป็นคนที่ไม่ เคยมีความหลังกับเห็ดนะครับ <laughs> นะครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมนะครับแล้วก็ให้ทุกท่าน ได้ได้คอมเมนต์มาหน่อยว่าเป็นเห็ดชนิดไหนหรือทานได้หรือเป็นพิษยังไงนะครับก็ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวกลับกล้องสักครู่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม ก็บริเวณตรงไม้ไผ่ตรงนี้ฮะต้นไผ่นะครับเนี่ยบริเวณซุ้มตรงนี้นะครับ นะครับก็เดินมาเจอพอดี นะครับเป็นเห็ดขนาดใหญ่ครับ นี่ฮะ นี่ครับท่านผู้ชม ใหญ่มากครับ ผมก็ไม่ทราบว่าเห็ดอะไรครับเนี่ยนี่เดี๋ยวซูมไปดู นะครับเนี่ย เห็ดโคนใหญ่หรือเปล่านะครับเนี่ย ครับใหญ่มากนะครับ นี่นะครับแต่ตรงนี้อีกอีกสองครับเนี่ย นะครับนี่นะครับ แต่ก็ไม่ทราบว่าเป็นเห็ดอะไรนะครับ แต่ผมก็ไม่เรื่องเห็ดผมที่จริงผมทานเห็ดเป็นนะครับแต่ว่า เออผมเคย เคยมีความหลังนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าความหลังคืออะไร นะครับนี่ นะครับถ้าถ้ามีใครรู้ก็แจ้งด้วยนะครับจะได้เผยแพร่ว่าเออ ทานได้หรือทานไม่ได้นะครับจะได้เป็นประโยชน์ต่อไปนะครับ เอ่อเหตุผลที่เขาขึ้นมานะครับก็ตรงนี้มันสมบูรณ์ขึ้นแต่ก่อน บริเวณตรงนี้นะครับจะไม่ไม่สมบูรณ์จะเป็น ดินค่อนข้างเป็นดินทรายนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ ดีขึ้นนะครับเขาก็เลยขึ้นมานะครับ นี่ครับบริเวณนี้นะครับนี่ นะครับ อ่าประมาณนี้ครับท่านผู้ชมโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครับวันนี้ขอสวัสดีครับ